โครงการนี้ เรียกว่าโครงการหุ้นใหม่ความภูมิใจของจังหวัด ซึ่งเป็นความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐเอกชนทั้ง 8 แห่ง ได้แก่กระทรวงมหาดไทย สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช สำนักงานก.ล.ต.ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หอการค้าไทย ชมรมวาณิชธนกิจ บริษัทจดทะเบียนบริษัทหลักทรัพย์นะครับ สมาคมบริษัทหลักทรัพย์ และผู้สอบบัญชีที่เข้าร่วมโครงการ โครงการหุ้นใหม่ความภูมิใจจังหวัดนี้เป็นโครงการที่พัฒนาขึ้นมาโดย สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือก.ล.ต.โดยความร่วมมือกับพันธมิตรทั้ง 8 แห่งด้วยกันนะครับ ซึ่งโครงการนี้ได้เริ่มต้นเมื่อปีที่แล้ว 2555 เมื่อมกราคมปีที่แล้ว และได้ดำเนินการเสร็จสิ้นไปในรุ่นที่ 1 มีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมด 104 บริษัทด้วยกัน มาจากต่างจังหวัดทั่วไปนะครับ ซึ่งขอเรียนว่า บริษัทจำนวนไม่น้อยเหล่านั้นกำลังเข้าสู่การยื่น filing IPO และบัดนี้ได้มีผู้ยื่น filing IPO แล้วประมาณ 9 ราย และได้ทำการซื้อขายตลาดทรัพย์เรียบร้อยแล้ว 5 บริษัทด้วยกันนะครับ อย่างไรก็ตามยังมีบริษัทจำนวนไม่น้อยที่มีความประสงค์จะเข้าร่วมโครงการนี้อีกมากมาย ซึ่งเราได้เปิดโครงการรุ่นที่ 2 ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มูลเหตุในการเริ่มโครงการนี้อยากจะขอเท้าความสั้นๆนิดหน่อยก็คือว่า AEC จะมาถึงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ นะครับ AEC เนี่ยไม่ครอบคลุมเฉพาะกรุงเทพมหานคร ครอบคลุมทั้งประเทศไทย นั่นคือหมายความว่าธุรกิจทุกจังหวัดต้องมีความเข้มแข็ง มีความสามารถ ในการรักษาพื้นที่ตลาดตัวเอง เป็นบริษัทที่มีระบบการบริหารจัดการที่ดี มีการตรวจสอบภายในที่ดี มีระบบบัญชีที่ดี และก็มีทุนที่เพียงพอที่จะป้องกันพื้นที่ตลาด และขณะเดียวกันก็สามารถที่จะไปแข่งขันช่วงชิงตลาด ซึ่งขยายจาก 67 ล้านคนแล้วไปเป็น 600 กว่าล้านคน และอาจจะเป็น AEC บวก3บวก6ต่อไปในอนาคตอาจจะถึง 3,000 กว่าล้านคนด้วย จึงมีความจำเป็นที่ต้องให้ธุรกิจทั้งหลายมีความเข้มแข็ง เศรษฐกิจมีความรุ่งเรืองโดยทั่วไปนะครับ ยิ่งประเทศไทยอยู่ในกึ่งกลางของภูมิภาคอาเซียน ถือว่าเป็นเมืองหลวงของภูมิภาคอาเซียน และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานจะเชื่อมโยงประเทศไทยให้เป็นจุดศูนย์กลางของการเคลื่อนย้ายสินค้าบริการและการเคลื่อนย้าย ทางด้านกำลังการลงทุนทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นธุรกิจไทยทุกจังหวัดต้องเข้มแข็ง
ผมได้มีความ รู้แล้วก็ประสานกับท่านดร.
วรพล ทำให้ทราบว่า ประเทศไทยเนี่ยโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเหมือนกับจังหวัดหรือเมืองหลวงที่โตเดี่ยวจริงๆ เพราะปรากฏว่าจังหวัดที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของประเทศคือเชียงใหม่เนี่ย ถ้าคิดเป็นสัดส่วนแล้วเล็กกว่ากรุงเทพ50 เท่า นะครับซึ่งมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่มันเป็นแล้วล่ะ แล้วยิ่งน่าตกใจกว่านั้นก็คือว่า มีเป็นจำนวนหลายจังหวัดเลยที่ไม่มีบริษัท ที่เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ได้เลยยังไม่เคยมีเลยทั้งจังหวัดเลย ซึ่งถามว่าแล้วจังหวัดเนี่ย แค่ว่า โครงสร้างของจังหวัดเนี่ยเราไปมองแค่อำเภอจังหวัดอะไรต่ออะไรแล้วประชากรนะ แต่เราไม่มองถึงเรื่องเกี่ยวกับการระดมทุนในเรื่องเกี่ยวกับการสะสมทุนและในเรื่องเกี่ยวกับการที่จะทำให้บริษัทของเราเนี่ย มีความก้าวหน้าในอีก2ปีเนี่ยเท่ากับ24เดือนเนี่ย24เดือนต่อจากนี้ไปเนี่ย เราจะเปิดสู่ตลาด AEC ประชากรจาก67ล้านคนจะเป็น600กว่าล้านคน
นะครับ เพราะฉะนั้นโครงการ หุ้นใหม่ความภูมิใจของ จังหวัดเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้ภาคธุรกิจเอกชนหรือภาคประชาชนเนี่ย มีความเข้มแข็งขึ้นในการที่จะต่อสู้ แล้วก็แย่งชิงตลาดกับต่างชาติที่อีก2ปีจะมีความแหลมคมมากยิ่งขึ้น นะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะให้ภาคเอกชนได้มีความเข้มแข็งเพิ่มมากขึ้นจากการตลาดเงินตลาดทุนใหม่ๆที่เพิ่มขึ้น นะครับ ก็เป็นบทบาทหน้าที่ที่กระทรวงมหาดไทยเองโดยผ่านทางผู้ว่าการจังหวัด และก็ทางท่านนายอำเภอ นะครับ ซึ่งจะมีคณะกรรมการในภายในจังหวัดเนี่ยเป็นทางการอยู่แล้วก็คือที่ประชุมกลอ.จังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนั้นจะเป็นเวทีที่สามารถพูดคุยกันอย่างได้อย่างเป็นทางการในขณะเดียวกันเวทีที่ไม่เป็นทางการต่างๆ ซึ่งมีโครงการร่วมกันเนี่ยก็ยังมีอีกมากมาย
ในส่วนของสวทชเองนะครับภายใต้สังกัดของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับก็พร้อมที่จะเข้าไปร่วมในโครงการนะครับในส่วนของสวทชเองสามารถที่จะให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ที่ปรึกษาที่จะเข้าไปช่วยในการที่จะพัฒนากระบวนการและผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ นะครับแล้วก็แก้ปัญหาในกระบวนการผลิตแก้ปัญหาในการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์รวมถึงการวิเคราะห์ทดสอบนะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆทั้งของผู้ประกอบการทั้งขนาดกลางและขนาดเล็กนะครับ ในส่วนหนึ่งที่สวทชทำมาโดยตลอดก็คือการบ่มเพาะผู้ประกอบการใหม่นะครับหลายๆคนที่มีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแต่ขาดความรู้ทางด้านบริหารจัดการหรือแม้กระทั่งมี แนวคิดนะครับในการที่จะเอาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีไปใช้ในกระบวนการผลิตในกระบวนการบริการต่างๆก็สามารถมาใช้บริการของสวทชที่อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยตั้งอยู่ที่ปทุมธานีนะครับตรงที่ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ และในโอกาสนี้ก็ยืนยันนะครับว่าสวทชพร้อมที่จะเข้าร่วมโครงการดังกล่าวนะครับแล้วก็พร้อมที่จะทำงานกับพันธมิตรทั้งหมดเพื่อให้โครงการบรรลุตามวัตถุประสงค์ครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
การเข้าร่วมโครงการหุ้นใหม่ความภูมิใจของจังหวัดในรุ่นที่ 2 ของตลาดหลักทรัพย์ในครั้งนี้ ก็จะสนับสนุนเช่นเดียวกับโครงการรุ่นที่ 1 ซึ่งได้เริ่มเมื่อเดือนเมษายนปี 2555 โดยให้การสนับสนุนและส่งเสริมให้บริษัทในโครงการที่มีศักยภาพสามารถเข้าจดทะเบียนได้อย่างราบรื่นนะครับ และได้จัดทีมงานของตลาดหลักทรัพย์เพื่อให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิด เพื่อเตรียมความพร้อมให้บริษัทสามารถบรรลุถึงเป้าหมาย ก็คือการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ในโครงการรุ่นที่ 1 ถือได้ว่าประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับ มีบริษัทที่เข้าร่วมโครงการถึง 104 บริษัท จากหลากหลายธุรกิจทั่วประเทศ มีบริษัทในโครงการสามารถเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI ได้แล้วจำนวน 4 บริษัทนะครับ ก็ประกอบไปด้วยบริษัท Fortune Part Industry จำกัดมหาชนหรือ FPI บริษัท TMC อุตสาหกรรมจำกัดมหาชนหรือ TMC นะครับ บริษัท Aero Syndicate จำกัดมหาชนหรือ Aero และบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนหรือ EA นะครับ ซึ่งทั้ง 4 บริษัทนั้นระดมทุนจากประชาชนได้กว่า 4,000 ล้านบาท เพื่อไปใช้ในการขยายกำลังการผลิต ชำระคืนเงินกู้เพื่อลดภาระดอกเบี้ย และเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจนะครับ และหลายบริษัทก็ยังได้ใช้เครื่องมือทางการเงินที่เรียกว่า Employee Stock Option Program หรือ ESOP นะครับ เพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับพนักงานที่มีส่วนร่วมกับบริษัทอีกด้วย และนอกจากนี้ยังมีอีก 5 บริษัทในจังหวัดปทุมธานี สมุทรปราการ ระยอง และขอนแก่นนะครับ อยู่ในระหว่างยื่นคำขอรอเข้าจดทะเบียนเพิ่มเติม จึงเห็นได้ว่าโครงการนี้มีส่วนสำคัญในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของตลาดทุน ทั้งในด้านการเพิ่มบริษัทจดทะเบียนและขยายฐานนักลงทุน ดังนั้นการสานต่อโครงการหุ้นใหม่ความภูมิใจจังหวัดรุ่นที่ 2 นี้ จะเป็นการเปิดโอกาสให้ธุรกิจในภูมิภาคได้มีการเติบโตอย่างมั่นคง และพัฒนาเศรษฐกิจภูมิภาคในระยะยาว ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างรากฐานที่สำคัญของเศรษฐกิจไทยต่อไป
อยากเรียนงี้นะครับว่าตลาดที่เราทำธุรกิจเนี่ยจะเปลี่ยนจากเดิมที่เราทำ65 ล้านในประเทศนะครับ มันจะกลายเป็น 600 ล้านคนนะครับ แล้วที่เราขายในประเทศไทยอย่างเดียว ก็อาจจะกลายเป็นว่าขายได้ทั้งอาเซียนก็คืออีก 9 ประเทศนะครับ รวมไทยด้วยก็จะเป็น 10 ประเทศอย่างน้อยนะครับ แล้วถ้าเราแข็งแกร่งอย่างนั้นได้เนี่ยเราก็จะไปภูมิภาคอื่นได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแต่ AEC งั้นการเคลื่อนย้ายเรื่องของสินค้านะครับ แล้วก็เงินทุนตอนที่เราเป็น AEC เนี่ยก็จะมีความเสรีมากขึ้นนะครับ ก็แปลว่าขนาดของการผลิตเราอาจจะต้องใหญ่ขึ้นดีขึ้น ปรับปรุงมากขึ้นนะครับทำให้ตลาดเราเนี่ยกว้างขวางนะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดี ถ้าเราไม่ได้ฉวยโอกาสนี้สร้างความเข้มแข็งให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยเราก็จะเสียโอกาสนี้ไป แล้วก็เราก็จะสู้ประเทศอื่นไม่ได้งั้นการที่เราทำได้อย่างนี้นะครับ ก็หวังว่า เศรษฐกิจของเราเนี่ย ก็คงจะมีความเติบโตที่ดีนะครับแล้วก็มีความมั่นคงแล้วก็มีความยั่งยืนด้วยนะครับก็ทางสภาอุตสาหกรรมก็เล็งเห็นถึงความสำคัญของอันนี้นะครับก็ยินดีที่จะสนับสนุนกันอย่างเต็มที่นะครับ
หอการค้าไทยเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญต่อการค้าทั่วประเทศ อยู่แล้ว ก็เป็นกลไกสำคัญ และก็เป็นองค์กรหลักองค์การหนึ่งที่จะมีส่วนช่วยอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนนะครับเป็นอย่างมากนะครับ เชิญท่านพงศักดิ์สกุลประธานหอการค้าไทยครับเชิญครับ
แล้วพวกเราก็รู้แล้วว่าการที่จะหาเงินทุนเข้ามานี่มันไม่ใช่ง่ายนะครับ เพราะนั้นโครงการนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่ง ที่ทำให้เราสามารถเข้าไป มีทางหาเงินทุนที่เข้ามาเพิ่มได้ แล้วก็ที่ผ่านมานี่ก็ผมดีใจด้วยที่ท่านประสบความสำเร็จนะครับได้หลายลงโครงการ ก็คิดว่าต่อไปนี้ก็คงจะมีเข้าไปสมัครมากขึ้นนะครับ กิจการในต่างจังหวัดเนี่ยก็ตระหนักถึงความจำเป็นนะครับที่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ใช่เพียงแต่ความอยู่รอดของธุรกิจเท่านั้นนะครับ แต่ยังสร้างรากฐานของบริษัทให้มั่นคง และสามารถเป็นผู้นำในภาคธุรกิจของตนได้ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการเตรียมพร้อมที่จะรับการแข่งขันและสร้าง โอกาสในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับ AEC ก็นี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งเพราะว่าการ เข้าไปแข่งขันใน AEC นี้ผมว่าเงินทุนนี่เป็นตัวสำคัญนะครับ เพราะนั้นก็เป็นโครงการที่เข้าไปช่วยได้มากขึ้นนะครับ ส่วนหอการค้าจังหวัดนี่ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ ในการประสานความสำเร็จของโครงการโดยการกระตุ้นให้กิจการในต่างจังหวัดเนี่ยทั้งทั่วประเทศนะครับเล็งให้เห็นประโยชน์และตลาดเงินทุน เข้าโครงการนี้ ทุกครั้งที่ผมเดินทางไป ประชุมภาคทั้ง5ภาคเนี่ยทุกครั้งเนี่ยเราก็จะนำโครงการนี้เข้าไปเล่าให้ฟังนะแล้วก็เอกสารของท่านไปแจก ผมว่านี่เป็นการกระตุ้นให้สมาชิก ทั่วประเทศเราเนี่ยซึ่งมี 60,000 กว่ารายเนี่ย มีความสนใจมากขึ้นนะครับ
ซึ่งทางหอการค้าก็มีบทบาทสำคัญในการผลักดันให้บริษัทในต่างจังหวัด ตื่นตัวในเรื่องโครงการนี้เป็นอย่างมากนะครับ ก็เมื่อบริษัททั้งหลายได้สมัครแล้วนะครับ จุดเริ่มต้นก็คือเราก็มีการอบรมมีการบ่มเพาะนะครับ แล้วก็มีหน่วยงานหลักก็คือ ชมรมธุรกิจ สมาคมบริษัทหลักทรัพย์นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการลงไปปรับปรุงช่วยเหลือบริษัทให้มีความพร้อมเตรียมตัวแต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับ
โครงการนี้ผมขออนุญาตท่านเลขาเท้าความเมื่อสักปีที่แล้ว ตอนท่านเลขาเกณฑ์พวกผมที่ปรึกษาการเงินนะครับ แล้วก็รวมทั้งผู้ตรวจสอบบัญชีทั้งประเทศมานั่งคุยกันว่าเราจะสามารถทำยังไงให้ กระบวนการในการที่จะให้ ความช่วยเหลือกับกิจการในประเทศ ซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่ในกรุงเทพเนี่ยให้มันเกิดประสิทธิภาพยังไง ตอนนั้นสมัยได้ท่านเลขาคงจำได้ว่าเราพยายามจะเน้นเรื่องของ ค่าใช้จ่ายแล้วก็พยายามให้ชักจูงให้เขาเข้ามาด้วยนะครับ เรียนไปแล้วว่าเราพยายามทำเมื่อ2ปีก่อนในกิจการที่อยู่แต่ต่างจังหวัดนะครับ ออกไปต่างจังหวัด2ทีเก็บมาด้วยความพยายามอย่างมากนะเก็บมาได้ไม่กี่บริษัทเอง ด้วยความริเริ่มของสำนักงานก.ล.ต.ท่านเลขาเนี่ยรวบรวมผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาและทำงานร่วมกัน ทำให้ ผ่านไป ปีหนึ่งปีเศษๆก็ได้ตัวเลขมา ผมอยากจะขยายความนิดนึงว่าบางท่านอาจจะคิดว่า100กว่าบริษัทเนี่ย เข้าดูเหมือนจะไม่เยอะประเทศไทยมีบริษัทตั้งเยอะแต่ผมเรียนให้ทราบนิดนึงว่าพวกผมซึ่งอาชีพหลักผมคือหา ทำมาหากินให้บริการเรื่องนี้อยู่แล้วทำมาหลายปีไปก็มาหลายหลายจังหวัดใช้ ค่าใช้จ่ายไปเยอะแยะมากเพื่อจะเชิญชวนให้คนเข้ามาร่วมโครงการลักษณะนี้เนี่ยมันยากจริงๆไปแต่ละจังหวัดผมไปเรียนได้ ตอนก่อนที่จะมีโครงการนี้ผมไปขอนแก่นมา2ที ไปเชียงใหม่มาอีกทีหนึ่งคือเลือกหัวโมงหลัก พูดเรื่องพวกนี้ฮะ EAC การใช้ตลาดทุน พูดให้เล่าให้ฟังว่าอย่าให้เรื่องของทุนเป็นข้อจำกัดของกิจการ
ตอนนี้ทางชมรมธุรกิจมีสมาชิกทั้งหมด 78 บริษัทนะครับซึ่งเป็น FA ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของก.ล.ต.นะครับแล้วก็ถ้าหากครั้งนี้เฉลี่ยกันรับไปคนละ 4-5 กรณีนะครับก็ อาจจะ 300 กว่าบริษัททั่วประเทศนะครับครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นโอกาสดีที่จะเห็นบริษัททั้งหลายได้เข้มแข็งขึ้นในประเทศไทยนะครับ บริษัทที่จะ สมัครเนี่ยครับง่ายมากนะครับต้องขออนุญาตเรียนว่า วิธีการก็ขอมีเงื่อนไขเล็กน้อยเท่านั้นเองว่าให้ท่านตั้งอยู่ในจังหวัดทั่วประเทศนะครับยกเว้นกรุงเทพมหานครจดทะเบียนนะครับจดทะเบียนได้ทั่วประเทศนะครับแต่สำหรับบริษัทที่จดทะเบียนที่กรุงเทพมหานครนะครับเราจะมียกเว้นให้อีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าหาก ธุรกิจหลักของท่านอยู่ในต่างจังหวัด เรียกการจ้างงานการพัฒนาอยู่ต่างจังหวัดหมดก็ย่อมได้เช่นเดียวกันสรุปแล้วก็คือเน้นต่างจังหวัดเป็นหลักนะครับก็คือบริษัทที่จดทะเบียนต่างจังหวัดหรือบริษัทที่มีธุรกิจหลักอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการได้ทั้งสิ้นนะครับข้อที่ 2ก็ขอให้มีกิจการที่ดำเนินมาแล้ว2ปีขึ้นไป
ใช้อำนาจไม่ใช่อะไรเยอะ เป็นธุรกิจอย่างเดียว คล่องตัว และไวความเปลี่ยนแปลง
เรียกว่าเป็นธุรกิจที่ตั้งมาแล้วเกิน2ปีนะครับมีผลประกอบการนะครับบ้างทุนจดทะเบียนก็ประมาณ20ล้านนะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่หนักหนาอะไรเพราะท่านสามารถปรับเพิ่มทุนอะไรได้อยู่แล้วนะครับ มีผลกำไรนะครับบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นเงื่อนไข เบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับแล้วท่านก็เข้าร่วมโครงการโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับท่านจะได้สิทธิประโยชน์มากมายเช่นการเข้าอบรมกลไกหลักสูตรทั้งหลายเหล่านี้รวมทั้งมี FA เข้าไปช่วยนะครับผู้สอบบัญชีทั้งหลายเข้าร่วมโครงการสวทช.เข้าไปปรับปรุงในเรื่องการผลิตที่ท่านต้องการนะครับเพิ่มคุณภาพสินค้านะครับรวมไปถึงหากท่านสามารถยื่น filing กับก.ล.ต. IPO ได้ภายในสิ้นปีหน้านะครับเราจะยกเว้นค่าธรรมเนียมให้นะครับค่าธรรมเนียมคำขอจดทะเบียนหลักทรัพย์และหากท่านสามารถซื้อขายตลาดทรัพย์ได้ทันสิ้นปีหน้าเช่นเดียวกันนะครับเราทางตลาดทรัพย์ก็ยกเว้นค่า ธรรมเนียมเช่นเดียวกัน ผมก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมโครงการสมัครง่ายๆนะครับ มาที่ 1 ไปที่สภาอุตสาหกรรมจังหวัดนั้นๆก็ได้นะครับ ยื่นเอกสารไว้ หรือไปที่หอการค้าจังหวัดก็ได้นะครับ ยื่นไว้ หรือสมัครมาที่ก.ล.ต.โดยตรงก็ได้นะครับ ภายในสิ้นเดือนพฤษภาคมปีนี้นะครับ31 พฤษภาคม 56 เราจะได้เริ่มต้นบ่มเพาะท่านต่อไปจากจุดนั้นนะครับ เปิดไปดูเว็บไซต์ของเราก็ได้นะครับ www นะครับ sec.or.th/ipop นะครับ IPOP ย่อมาจาก I ก็คือมาจาก IPO POP มาจาก Pride of Province ความภูมิใจของจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นโครงการง่ายๆเรียกว่าโครงการ iPOP นะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ เข้าร่วมโครงการนี้นะครับ